One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ช้างง่าเนาะนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีสิ่งที่น่าสนใจมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้วนะคะ หายไปนานมากไม่ได้ลงคลิปนานมากต้องขออภัยคนที่ติดตามด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้มีกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็นำของที่น่าสนใจมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้วนะคะ ไม่รอช้าไปดูกันเลย และวันนี้นะคะของที่หมีจะมารีวิวนะคะนั่นก็คือรองเท้า O&B นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันเลยดีกว่าแต่แต่นี่นะคะจะเป็นรองเท้าของ O&B นะคะ พอดีว่าหมีเนี่ย มีรองเท้าคู่หนึ่งที่ชอบใส่มากนะคะ ก็คือจะเป็นรองเท้าทรงแบบ เป็นทรงเรียบๆนะคะ ทรงสุภาพที่สามารถใส่ไปได้ทุกที่นะคะ แล้วก็สามารถใส่ไปสถานที่ราชการก็ดูดีนะคะ ไม่น่าเกลียดมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ได้ลองไปหารีวิวดูนะคะ เอ่อ ลองหาของ O&B ก็คือหาใน YouTube นี่แหละค่ะ แต่ก็มีการรีวิวที่น้อยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่เป็นรองเท้าแตะนะคะ ส่วนมากแต่รุ่นที่หมีอยากได้เนี่ยรีวิวน้อยมากๆเลยนะคะ เราก็เลยลองเข้าไปหาข้อมูลนะคะในเว็บไซต์ของเขา แล้วก็ลองดูเอ่ออ่านตามบล็อกต่างๆนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้สั่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าคู่นี้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ นี่ค่ะ เปิดออกมานะคะ กล่องของเขาจะเป็นเลื่อนอย่างนี้นะคะ นี่ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตตั้งอันนี้ก่อนนะ ปึ๊บ พอเปิดเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเจอแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระดาษสานะคะ แล้วก็เปิดเข้าไปอีกนะคะ นี่พอเปิดเข้ามานะคะ ก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวหมีจะหยิบให้ดูทีละชิ้นนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นบาร์โค้ดของเขานะคะ ข้อมูลรายละเอียดต่างๆของรองเท้านะคะ หมีซื้อเป็นขนาด สามสิบแปด นะคะ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ แต่ว่าได้ส่วนลดอะไรอีกนะคะ ก็จะไม่ใช่ราคานี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะนี่ค่ะ น้องเป็นอันนี้ เป็น แคชบุ๊กนะคะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลของรองเท้านะคะนี่ เป็นข้อมูลต่างๆนะคะ เป็นหนังนะคะ หนังของเขาเนี่ยนะคะ ที่เขาใช้เนี่ยที่หมีสนใจมากก็คือหนังนะคะ จะมีหนังแกะ หนังแพะ หนังวัว แล้วก็เป็นผ้านะคะ เรียกได้ว่าในราคาเท่านี้นะคะ เราได้รองเท้าที่เป็นหนังแกะนะคะ เรียกได้ว่าเหมาะสมมากๆนะคะ กับราคาค่ะ แล้วก็จะมีวิธีการดูแลรักษานะคะ อ่า แล้วก็เป็นข้อควรระวังต่างๆนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นบาร์โค้ดนะคะ เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็รองเท้ารุ่นอื่นๆได้ตามเว็บไซต์นี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็น อ๋อ เป็นใบรับประกันสินค้านะคะ เราสามารถกรอกนะคะ แล้วก็ส่งไปตามที่อยู่นี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีสั่งเป็นออนไลน์มานะคะ ไม่ได้ไปซื้อที่หน้าร้านนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ นี่ น้องคือถุงผ้าสีชมพูค่ะเพื่อนๆ นี่ก็มีโลโก้อยู่ตรงนี้นะ เป็นถุงผ้านะคะแบบนี้ เป็นถุงผ้าแบบนี้นะคะ น่าจะเอาไว้สำหรับใส่รองเท้านะคะ นี่แล้วก็มีหูรูดแบบนี้ด้วย เรียกได้ว่าเราสามารถใส่น้องรองเท้าไปในนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็พกพาได้อย่างสะดวกเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่น่าตื่นเต้นอีกอย่าง <laughs> ก็คือนี่ค่ะรองเท้าของเรานะคะ นี่ นี่ค่ะน้องจะมาในถุง ถุงผ้าอีกอีกแล้วนะคะ มีแยกคู่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่า นี่กลิ่นหนังหอมมากค่ะเพื่อนๆ โอ้ยหอมเหมือนกระเป๋าเลย นี่ค่ะ นี่เขาจะมีอันนี้ยัดมานะคะ เดี๋ยวมีขออนุญาตแกะออกก่อน ตึ๊ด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  โอเค เรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของน้องรองเท้านะคะ รุ่นที่หมีซื้อมานะคะ รุ่นนี้คือเขาจะเป็นหนังแกะนะคะ เป็นไซส์ สามสิบแปด สีชมพูนูดค่ะ แล้วก็มีอะไหล่สีทองนะคะ สวยมากๆเลย นี่เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะคะ นี่นะคะ ข้างหลังเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ทั้งสองข้างเหมือนกันเลยค่ะ นี่น้องเขามีความสวยมาก เป็นสีชมพู เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะ ก็เลยเอาให้ดูได้ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีปั๊มโลโก้ตรงนี้นะคะ O and B นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโลโก้ใหม่ของเขานะคะ มีความสีทองสวยมากเลย เห็นหรือเปล่า อ่า อยากให้ดูใกล้ๆ สวยมากเลยนะคะ คู่นี้ แล้วก็ ข้างในคือนุ่มมากนะคะ คือแบบมีความนุ่มนะคะ แล้วก็มีความหอมกลิ่นหนังมากๆเลยนะคะ จากที่หมีได้สัมผัสนะ หมีคิดว่าน้องเขาต้องใส่สบายมากแน่ๆนะคะ เพราะหนังตรงนี้ของเขามีความนิ่มมากนะคะ รุ่นนี้ หมีคิดว่ารุ่นนี้เนี่ยสามารถจะใส่ได้บ่อยๆเลยนะคะ แล้วก็เข้ากับทุกลุคเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุคหวาน ลุคทะมัดทะแมง หรือว่าลุคเรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวยังไงหมีจะลองใส่นะคะ แล้วก็จะมารีวิวอีกทีไม่เอ่ย มีใครสนใจอยากจะฟังรีวิวตอนใช้บ้างไหมคะว่าแบบน้องเขาใช้ดีหรือเปล่า นิ่มหรือเปล่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ จากที่หมีดูก็คือสินค้าไม่ได้มีตำหนิอะไรนะคะ เรียบร้อยค่ะ สวยงามดีนะคะ รุ่นนี้อ่ะเพื่อนๆทีนี้เรามาพูดถึงการใช้งานของเขานะคะ ก็คือน้องเขาเป็นรองเท้าหนังแกะนะคะ หมีคิดว่าคุณภาพกับราคาเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้ เพื่อนๆที่ต้องการหารองเท้าที่ใส่สบายนะคะ ก็แนะนำเป็น O&B เลยนะคะ O&B นะคะเขาเป็นแบรนด์ของคนไทยด้วยนะคะ เพื่อนๆเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ ก็คือเจ้าของเขาเป็นคนไทยนี่แหละค่ะ แล้วก็มีสาขาที่กรุงเทพมากมายนะคะ หมีไม่แน่ใจว่ามีสาขาที่ไหนบ้างนะคะ แต่จะอยู่ในห้างสรรพสินค้านี่แหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เพื่อนๆที่ไม่สะดวกก็สามารถช็อปออนไลน์ได้เหมือนหมีนะคะ หมีก็รู้สึกว่าเราก็ได้ สินค้าที่คุณภาพดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เพื่อนๆนะคะ ต้องลองทักไปสอบถามไซส์ของเราดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวหมีจะลองใส่เพื่อนๆดูดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย ฟีลลิ่งครั้งแรกที่ใส่นะคะ รู้สึกว่าแบบหนังของเขามีความนิ่มมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่าด้านไหนนะคะ ก็คือมีความนิ่มมาก ใส่แล้วสบายเท้ามากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับรีวิวรองเท้า O&B คู่นี้นะคะหมีได้ไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะ เพื่อนๆสาขาของ O&B นะคะเขาจะมีทั้งหมด หก สาขานะคะ ก็คือสาขาอารี สาขา The Emporium สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว สาขาเซ็นทรัลชิดลม สาขาสยามพารากอนนะคะ แล้วก็สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆนะคะ สามารถไปดูที่สาขาที่หมีบอกได้เลยนะคะ รับรองว่าจะต้องมีรองเท้าของคู่ที่เพื่อนๆชอบแน่นอนค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากดูข้อมูลก่อนนะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ พิมพ์ว่า O&B ใน Google นะคะ แล้วก็จะขึ้นข้อมูลของรองเท้านะคะ แล้วก็รุ่นต่างๆ ราคาอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าจะสามารถแอดไลน์ไปสอบถามเขาก็ได้นะคะ ก็จะมีคนคอยตอบเพื่อนๆอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรีวิวของหมีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อยากให้ซับถึงพันเร็วๆนะคะ จะได้มีของน่าสนใจนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ นี่ค่ะเราลาเพื่อนๆไปด้วยรองเท้าน่ารักน่ารักคู่นี้กันเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไงขอไปลองใช้ก่อนนะคะ ว่าดีเลิศขนาดไหนนะคะ แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย